สวัสดีครับ คลาสบอลวันนี้จะพาท่านผู้ชมย้อนไปชมลูกยิงที่ถูกกล่าวขานกันมาอย่างเนิ่นนาน นั่นก็คือลูกไขว้ยิงของเพชรฆาตหน้าหยก ปิยพงษ์ผิวอ่อน อดีตศูนย์หน้าตลอดกาลของทีมชาติไทย โดยลูกยิงดังกล่าวเกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พบกับทีมชาติโรมาเนียชุดเล็ก ซึ่งในขณะนั้นปิยพงษ์ผิวอ่อนก็มีอายุปาเข้าไป สามสิบแปด ปีแล้ว แต่ก็ยังโชว์ความเหนือชั้นได้อย่างสุดยอด ลูกยิงจะสวยงามคลาสสิกขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ
สะกิดนิดนึงก็ถึงปิยพงษ์ เทิดศักดิ์ นาทีกฤษดา กฤษดาออกไปด้านข้างให้กับเทิดศักดิ์ใจมั่น เทิดศักดิ์ออกมาสวยครับสนอลงสว่างสนอหลบได้เป็นคนนึงแล้วสนอยังได้อยู่สนอมาที่ที่ช่วงปิยพงษ์เข้าไปแล้ว
โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ
เข้าไปแล้วครับ ปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ ลูกไฟครับลูกไฟ ลูกไฟที่คุณไพโรจน์อยากดู
นี่ครับปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ ลงไปก็โชว์ฟอร์มให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยเราได้เห็นเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องชมตั้งแต่เทิดศักดิ์ที่ให้สนอนะครับแล้วก็ปิยพงษ์ครับลูกไขว้นะครับเพิ่งจะได้โชว์ในคิงส์คัพครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูครับดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ สนอถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงในนัดชิงหน้าว่าไทยเราเข้าไปนะครับแต่ว่า ประตูนี้ครับดีใจสุดขีดครับที่มีส่วนนะครับดูลูกไขว้ของปิยพงษ์ครับนี่ครับ โอ้
ลูกไผ่ของปิยพงษ์ครับนี่ครับ โอ้ลูกไผ่ของปิยพงษ์ครับนี่ครับ โอ้
ประตูของ โรมาเนียครับไม่คิดว่าปิยพงษ์จะยิงแบบนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมไทยนำครับ เป็นการยิงได้ในนาทีที่สิบเอ็ดของครึ่งหลังนะครับดูอีกครั้งครับ
โอ้โหคุณไพโรจน์เรียกหามาเลยครับ